ด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัย เป็นหน่วยงานในการกำกับดูแล และสนับสนุนการขับเคลื่อนการดำเนินงานของภาคประชาชน ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ในการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน โดยดำเนินการตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน จัดให้มีระบบจัดการและกำจัดขยะมูลฝอยที่มีประสิทธิภาพ สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ด้านอื่นๆได้ โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รณรงค์สร้างการรับรู้ ความเข้าใจ และจิตสำนึกให้ประชาชนในท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะมูลฝอย ซึ่งในปีที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัย ได้มีการขับเคลื่อนการจัดการขยะมูลฝอยอย่างต่อเนื่อง ให้สอดคล้องกับนโยบายของประเทศ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อลดการเกิดของเสีย และการบริหารจัดการขยะมูลฝอยในชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านกระบวนการส่งเสริมและคัดแยกขยะที่ต้นทาง การหมุนเวียนใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และการบูรณาการของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน เช่น จัดทำบันทึกข้อตกลง เพื่อจัดทำบริการสาธารณะ ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมประเภท การจัดการขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กับภาคีเครือข่าย ภาคีสมาชิกในพื้นที่ตำบลประโคนชัยทั้ง หก แห่ง เพื่อลดปัญหาสภาพแวดล้อมในการจัดการปัญหาขยะมูลฝอย จัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับผู้นำชุมชนและโรงเรียนในเขตพื้นที่ให้มีเจตจำนงร่วมกันในการพัฒนาตำบลประโคนชัย ปลูกฝังให้ประชาชนรักษาความสะอาดของบ้านเมือง และมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะ และสร้างวินัยการรักษาความสะอาดให้กับเด็กและเยาวชน อีกทั้งยังนำปัญหาที่พบหารือผู้บริหารในระดับอำเภอ จังหวัด และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนคัดแยกขยะรีไซเคิล และเพื่อเป็นการนำแนวคิดระบบหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy มาใช้ในการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย ภายใต้หลักการ สาม อาร์ คือ ใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ พร้อมรณรงค์สร้างความรู้ความเข้าใจ และจิตสำนึกให้แก่ประชาชน ได้มีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะ และคัดแยกขยะรีไซเคิลไปจำหน่าย ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างรายได้กลับคืนสู่ชุมชน จึงได้เสนอ บ้านสวายสอ หมู่ที่ สิบสอง เป็นต้นแบบธนาคารขยะ และได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านธนาคารขยะต้นแบบ Best Practice ระดับอำเภอ ของอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ธนาคารขยะต้นแบบบ้านสวายสอ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลประโคนชัย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นหมู่บ้านขนาดกลาง มีประชากรจำนวน หกร้อยห้า คน จำนวนครัวเรือน หนึ่งร้อยสิบสาม ครัวเรือน โดยมีนายสมเกียรติศรีเพชร ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้เริ่มจัดตั้ง มีจำนวนสมาชิกในปัจจุบัน หกสิบ คน จำนวนขยะที่ขายได้เฉลี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัมต่อเดือน คิดเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทต่อเดือน นอกจากนี้ยังได้มีการจัดตั้งสวัสดิการฌาปนกิจให้แก่สมาชิก การขับเคลื่อนการจัดตั้งธนาคารขยะให้ประสบความสำเร็จ ธนาคารขยะต้นแบบบ้านสวายสอหมู่ที่ สิบสอง มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานธนาคารขยะมาอย่างต่อเนื่อง จนเกิดความสำเร็จในระดับหนึ่ง โดยมีการบูรณาการร่วมกันกับภาคีเครือข่ายประกอบด้วย ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น ให้ประชาชนร่วมเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ทุกครัวเรือน พร้อมทั้งส่งเสริมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กระตุ้นการสร้างการรับรู้ ตระหนักและเห็นคุณค่าขยะ มีการคัดแยกขยะประเภทต่างๆ ตั้งแต่ต้นทางอย่างชัดเจน ถูกต้อง มีธรรมนูญหมู่บ้าน และระเบียบของธนาคารขยะ เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติงานธนาคารขยะหมู่บ้าน ให้เกิดความสำเร็จ มีการกำหนดแผนปฏิบัติงาน ใช้หลักการของธนาคารมาประยุกต์ใช้ เพื่อให้สมาชิกนำขยะรีไซเคิลมาขายที่ธนาคาร โดยมีคณะทำงานธนาคารขยะหมู่บ้าน ชุมชน ที่ได้รับการคัดเลือกมาดำเนินการคัดแยก และชั่งน้ำหนัก คำนวณเป็นมูลค่า และบันทึกข้อมูลการขายลงสมุดคู่ฝาก โดยใช้ราคาที่คณะทำงานธนาคารขยะหมู่บ้าน ชุมชน ได้ประสานงานกับผู้ประกอบการรับซื้อขยะรีไซเคิล เป็นเกณฑ์ในการกำหนดราคา รายได้จากการดำเนินการของธนาคารขยะ จะนำมาใช้เป็นทุนหมุนเวียน ในการดำเนินการและใช้ในการส่งเสริมกิจกรรม และสวัสดิการของสมาชิกธนาคารขยะ ในแต่ละเดือนมีการทำกิจกรรมธนาคารขยะ หนึ่ง วัน ซึ่งได้กำหนดทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือน ณ ศาลากลางหมู่บ้านสวายสอหมู่ที่ สิบสอง เป็นจุดรับซื้อขยะรีไซเคิล ขยะที่นำมาฝากจะต้องดีและคัดแยกพร้อมส่งร้านรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลที่ทำการคัดแยกแล้วต้องขายให้เสร็จภายในวันเดียว โดยช่วงเช้าจะเป็นการรับซื้อขยะ ช่วงบ่ายคณะกรรมการคัดแยกขยะและขายขยะให้กับร้านรับซื้อ สรุปผลการซื้อขายและกำไรที่ได้รับ ซึ่งร้านค้ารับซื้อจะอยู่ไม่ห่างจากหมู่บ้าน เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการขนย้าย ก่อนขายกรรมการฝ่ายบัญชีจะต้องติดต่อขอราคา ณ วันที่จะทำการขายเพื่อเป็นกลไกของตลาดในการซื้อขาย และองค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัย มีการติดตามและประเมินผลความสำเร็จของกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับปรุงและพัฒนาต่อไป กลวิธีในการขับเคลื่อนธนาคารขยะ กลุ่มธนาคารขยะบ้านสวายสอ คณะกรรมการบริหารธนาคารขยะ จัดประชุมชี้แจงทำความเข้าใจ เคาะประตูบ้าน ประชาสัมพันธ์สร้างองค์ความรู้การบริหารจัดการขยะมูลฝอย ให้ชาวบ้านมีจิตสำนึก และความตระหนักในการลดปริมาณขยะที่ต้นทาง รู้ข้อดีและประโยชน์ของการร่วมเป็นสมาชิก และสร้างแรงจูงใจให้ชาวบ้านอยากที่จะเข้าร่วมกิจกรรม ในการสะสมขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น ขวดพลาสติก กระดาษ หรือวัสดุรีไซเคิลอื่นๆ เพื่อนำไปแลกเปลี่ยนขยะเป็นเงิน โดยในแต่ละเดือนจะกำหนดทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือน เป็นวันรับซื้อขยะ มีเงินปันผลให้กับสมาชิกทุกสิ้นปี ธนาคารขยะบ้านสวายสอ จะมีกิจกรรมรับซื้อขยะ และขยะรีไซเคิล ณ จุดรับซื้อของหมู่บ้าน และขยะรีไซเคิลสามารถนำมาแปรรูปได้ เช่น เสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้ว นำเศษผ้ามาประดิษฐ์เป็นกระถางต้นไม้ และกระเป๋าผ้า ขวดแก้วนำมาประดิษฐ์เป็นแก้วน้ำดื่มและโคมไฟ นำไปสู่รายได้ของชุมชน และขยะเปียกครัวเรือน นอกจากจะนำไปเลี้ยงสัตว์แล้ว ก็ยังสามารถนำมาเป็นปุ๋ยหมัก ใช้กับพืชผักสวนครัว ลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้อีกทางหนึ่งด้วย ด้านการจัดสวัสดิการ ธนาคารขยะรีไซเคิลบ้านสวายสอ ได้กำหนดสิทธิประโยชน์และสวัสดิการที่สมาชิกจะได้รับตามระเบียบธรรมนูญที่กำหนดไว้ เมื่อฝากขยะต่อเนื่องครบ หก ครั้ง จะได้เป็นสมาชิกฌาปนกิจ สมาชิกจะได้รับตามสิทธิการจัดสวัสดิการด้านฌาปนกิจ มอบเงินช่วยเหลือแก่ผู้เสียชีวิตเป็นค่าฌาปนกิจศพ สมาชิกรายละ สี่พันแปดร้อย บาท เป็นระบบที่ช่วยให้สมาชิกในชุมชนได้รับความช่วยเหลือในยามที่เกิดการสูญเสีย และหากอนาคตมีเงินทุนหมุนเวียนเพิ่มขึ้น ก็จะเพิ่มสิทธิ์เป็นค่าคลอดบุตร และทุนการศึกษาให้แก่สมาชิก ด้านปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไข ปัญหาอุปสรรค หนึ่ง ประชาชนในชุมชนยังขาดจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะเรื่องการรักษาความสะอาด เช่น ไม่เห็นความสำคัญในการคัดแยกขยะ ก่อนที่จะนำไปทิ้งในที่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดไว้ให้ หรือทิ้งนอกพื้นที่ และยังขาดความรู้การจัดการขยะมูลฝอยครัวเรือน รวมทั้งขาดการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะ สอง ขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นไม่สามารถเก็บขนได้ในวันเดียวทั้งหมด ทำให้เกิดปัญหาขยะตกค้างตามแหล่งชุมชน ขยะมูลฝอยตกค้างเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียง สาม รถเก็บขนขยะมูลฝอยมีสภาพเก่า ชำรุดบ่อย ซ่อมบ่อย ไม่สามารถเก็บขนขยะได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สี่ สถานที่กำจัดขยะมูลฝอยในพื้นที่ต้องเก็บขนไปกำจัดร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีอยู่อย่างจำกัด และการบริหารจัดการบ่อขยะยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร ทางแก้ไข หนึ่ง รณรงค์สร้างการรับรู้ สร้างจิตสำนึกให้ประชาชน รู้ข้อดี ข้อเสียในการทิ้งขยะ และประชาสัมพันธ์การรับสมัครสมาชิกอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือน สอง มีการจัดการขยะมูลฝอย คือเพิ่มรอบเก็บไม่ให้เกิดการตกค้างของขยะ เพื่อลดขยะตกค้างตามแหล่งชุมชน ไม่ก่อให้เกิดการเน่าเสีย ส่งกลิ่นรบกวนประชาชน สาม มีการจัดสรรระดมงบประมาณเพิ่มมากขึ้น ให้สามารถขับเคลื่อนธนาคารขยะไปได้อย่างต่อเนื่อง สี่ หาแนวทางร่วมกันกับทางจังหวัด เพื่อดำเนินการจัดการปัญหาที่ทิ้งขยะ บ่อกำจัดขยะให้เพียงพอ และเกิดประสิทธิภาพกับประชาชน ห้า ได้รับการติดตามตรวจสอบ พร้อมแนวทางแก้ไขปัญหาจากนายจักริดทองศรีและนายชัยชนกชิดชอบ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์ พรรคภูมิใจไทย ประโยชน์ที่ชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับจากโครงการธนาคารขยะ นอกเหนือจากสวัสดิการ เช่น ประโยชน์ด้านจำนวนค่าใช้จ่ายในการเก็บขน จำนวนขยะที่ลดลง ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การคัดแยกขยะในครัวเรือนและชุมชนบ้านสวายสอ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดปริมาณขยะจากต้นทางไปยังปลายทาง ที่ต้องถูกเก็บขนไปยังที่กำจัดขยะรวม ณ แหล่งกำจัดขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเขตพื้นที่ตำบลประโคนชัย ลดภาระค่าใช้จ่ายในการจัดการขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ลดรอบเก็บขนขยะลง ทำให้พนักงานเก็บขนมีเวลาในการทำภารกิจด้านอื่นๆ ประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อม ขยะที่ลดลงเป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพในการช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนในระยะยาว ให้ชุมชนกลายเป็นชุมชนคาร์บอนต่ำ ลดมลพิษในน้ำ ดิน และลดการเผา ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ส่งผลดีทางอากาศ ลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและพลังงาน และช่วยสร้างจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน นอกจากนี้ยังมีส่วนในการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม และเพิ่มความยั่งยืนในการจัดการขยะที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ
ด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัยเป็นองค์กรที่ อยู่ใกล้ชิดประชาชนที่สุดซึ่ง อำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามมาตรา หกสิบเจ็ด มีหน้าที่ในการ กำจัดสิ่งปฏิกูลและขยะมูลฝอย ซึ่งก็เป็นนโยบายของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยด้วย นะครับซึ่งได้ส่งเสริมสนับสนุนเพื่อให้พี่น้องประชาชนในชุมชนตำบลประโคนชัย ได้ ดำเนินการจัดตั้งธนาคารขยะนะครับ แล้วก็เพื่อลดขยะ ต้นทางโดยใช้หลัก อาร์ สาม อาร์ ก็คือ Reduce Reuse แล้วก็ Recycle เกิดการจัดตั้งธนาคารขยะขึ้นที่หมู่ สิบสอง เพื่อดำเนินการให้พี่น้องประชาชน และสร้างจิตสำนึกในการ รักษาสิ่งแวดล้อมความสะอาดในชุมชนและหมู่บ้าน เพื่อ เกิดประโยชน์ไม่ให้เกิดมลพิษนะครับซึ่งปัญหาขยะถือเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่เป็นปัญหาในระดับโลก องค์การบริหารส่วนตำบลในฐานะที่เป็นผู้ที่ กำกับดูแล นะครับในตำบลก็มีการสนับสนุนส่งเสริมให้จัดตั้งธนาคารขยะขึ้นในหมู่ที่สิบสองแล้วก็ขยายไป ทุกๆชุมชนในหมู่บ้านเพื่อ ตอบสนองนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยต่อไป
สวัสดีครับ ผมนายดำรงศักดิ์นาคีสังนายอำเภอประโคนชัย ขออนุญาตนำเสนอผลการดำเนินงานขับเคลื่อน โครงการธนาคารขยะต้นแบบ Best Practice ระดับอำเภอประโคนชัยนะครับ โครงการธนาคารขยะนะครับ เป็นรูปแบบการดำเนินการเพื่อส่งเสริมให้ภาคประชาชน มีการคัดแยกขยะรีไซเคิล โดยใช้หลักการของธนาคารมาประยุกต์ใช้เพื่อให้สมาชิกนำขยะรีไซเคิลมาขายที่ธนาคาร โดยมีคณะทำงานของธนาคารขยะของหมู่บ้านชุมชนเนี่ยที่ได้รับคัดเลือกมา ดำเนินการ ทำหน้าที่ในการคัดแยกนะครับ แล้วก็ชั่งน้ำหนักนะครับคำนวณเป็นมูลค่า แล้วก็บันทึกข้อมูล การขายลงในสมุดคู่ฝากของสมาชิกนะครับ โดยเขาจะใช้ราคาที่คณะทำงานธนาคารหมู่บ้านเนี่ยได้ประสานงานกับผู้ประกอบการในการรับซื้อขยะรีไซเคิลเป็นเกณฑ์ในการกำหนดราคา ทำให้มีรายได้นะครับ รายได้ที่เกิด ขึ้นจากการดำเนินการของธนาคารขยะเนี่ยก็จะนำมาใช้เป็นต้นทุนหมุนเวียน ในการดำเนินงานของธนาคารขยะชุมชน แล้วก็ใช้ส่งเสริมในกิจกรรม และ ช่วยในสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านต่อไปนะครับ สำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอำเภอประโคนชัยเห็นว่าเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะครับ และความต่อเนื่องในการขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะ และการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ยในการบริหารจัดการขยะ และการคัดแยกขยะจากต้นทางในระดับครัวเรือนนะครับ รวมทั้งให้มีต้นแบบของธนาคารขยะในการเป็นพี่เลี้ยงให้กับธนาคารขยะอื่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง สิบเจ็ด แห่งของอำเภอประโคนชัยเนี่ยนะครับ ได้ดำเนินการคัดแยกและส่งเสริมพัฒนาให้เป็นธนาคารขยะต้นแบบหรือ Best Practice เนี่ย ระดับอำเภอ โดยได้พิจารณานะครับ คัดเลือกธนาคารขยะบ้านสวายสอ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลประโคนชัย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ให้เป็นต้นแบบธนาคารขยะ ต้นแบบนะครับ Best Practice ระดับอำเภอประโคนชัยครับ
จุดหมายการขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะสู่ความยั่งยืน อย่างไรก็ตาม หากประชาชนมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการจัดการขยะให้ถูกต้อง และทุกภาคส่วนบูรณาการความร่วมมือกัน ในการสร้างความตระหนัก และการมีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะมูลฝอย และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อแก้ไขปัญหาขยะตกค้างในระยะยาว การจัดตั้งธนาคารขยะจึงเป็นแนวทางหนึ่งที่ก่อให้เกิดการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบ สร้างรายได้ให้กับประชาชนจากมูลค่าเพิ่มของขยะ และเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีในชุมชน โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน และผู้เกี่ยวข้องในการขยะอย่างยั่งยืนต่อไป